เก้า ตัวเลือกใช้แทนคำว่า You're welcome ให้ฟังดูมีสีสันและฟังดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ เริ่มต้นที่คำแรกคือ no problem anytime don't mention it ถึงแม้จะแปลตรงๆว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ แต่ความหมายหมายถึงว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากครับ เล็กน้อยจนไม่ต้องพูดถึงก็ได้ ยินดีทำให้อยู่แล้วนั่นเอง โอเคคำถัดไปครับ my pleasure glad to help หรือ happy to help sure thing no worries สังเกตให้ดีครับ no worries มี s ลงท้ายเสมอนะครับผมไม่ใช่ no worry เฉยๆนะ ต้องมี s ด้วย no worries นะครับ และคำสุดท้ายคือ it was nothing ความหมายนี้เหมือนกันกับ don't mention it เลยก็คือเป็นเรื่องเล็กน้อยมากจนเปรียบเสมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง it was nothing ไม่ได้แปลตรงๆ เช่นเดียวกันนะครับผม และที่สำคัญครับ อยาก make note ไว้นิดนึงเกี่ยวกับคำว่า you're welcome ไม่ต้องเติมตัว d ลงท้ายเป็น you're welcomed นะครับ เราสามารถใช้ welcome ตรงนี้เป็น adjective ได้เลยคือ you're welcome แปลว่าด้วยความยินดี แต่ถ้าเกิดใช้ you're welcomed อันนี้จะแปลตรงๆไปเลยครับ เป็นประโยคแบบ passive voice คือคุณถูกต้อนรับ มักจะใช้ในสถานการณ์ว่าคุณถูกต้อนรับเข้ามาในสถานที่บางอย่างในลักษณะนั้นเป็นต้นครับ ติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับ everyday English business English และเทคนิคเคล็ดลับการสอบ TOEIC ได้ที่ TOEICKiller by ครูภูมิครับ สมัครคอร์ส TOEIC ตลอดชีวิตได้ที่เว็บไซต์ toeic killer dot com หรือทักมาทาง ไลน์ at toeic killer ได้เช่นเดียวกัน แล้วหวังว่าจะได้พบกันในคอร์สนะครับ